เฮ้ยอย่าพึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
จะถ่ายแล้ว อ๋อ ขางู
โอ้ยเล่นบันไดเล่นบันไดงูกันเหรอ
บันไดงงบันไดงูอะไรไม่รู้จัก
เอ้ย แล้วมาเลยเอาขึ้นมา
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอาบันไดงูมา
จะเล่นเหรอ
เออ
จะเล่นกับใครอ่ะ
ไม่รู้ไง
หา แล้วกูจะถือยังไงอ่ะแล้วกูจะไว้ตรงไหนอ่ะ
นี่ไง กูไม่ยอมไหว
เนี่ยนะ หัวร้อนอ่ะมึงซัน
ขอนอนแป๊บขอนอนได้เพื่อน
มาใช้ประโยชน์ตอนท้าย
ซันมึงหัวร้อนอ่ะ
เฮ้ยหัวร้อนเออหัวร้อน
โอ้ยนี่ไปแทนดีกว่า
โอ้
เฮ้ยมันเปลี่ยนกล้องยังไงวะเปลี่ยนด้าน
ไอ้บ้า
ถ่ายรูปกันบีม
ว่าเออถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปกันบีม
เออถ่ายรูปเออ
บีมถ่ายรูปกัน
ได้ได้เลยเออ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 
ถ่ายรูปกันบีม
เออเออเออถ่ายรูปถ่ายรูปโอเคเรื่อง
กูจะลองดูว่ายอดวิวมันจะเท่าไหร่ ไม่อะกูกูขออย่างหนึ่งไม่ตามมาพัน
โอ้ยทำทุกอย่างแล้วนะมึงอ่ะ
เออบีมถ่ายกันเร็วถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
เออถ่ายรูปถ่ายรูป ทำทุกอย่างนะมึง
ถ่ายรูปกันเร็ว
เออรู้เรื่อง เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาทำ
บีมดูดิลงมา ลงมา
ตรง เออเห็นแค่บางคน
ติดกู
เฮ้ย
ขอสักเอ่อสามนาที
ถ่ายรูปบอลถ่ายมั้งดิ
เฮ้ยมา ไม่เป็นไรเกรงใจเกรงใจ
มันคุยกับใครวะ
คุยกับบีม
มันคุยกับกูมันคุยกับกู
เอาต่อเอาต่อเอาต่อ ถ่ายรูปถ่ายรูปบีมบีม
อ่าอ่า รู้เรื่องเลยมึง เห็นนี่รู้เรื่องเลยนะ
เฮ้ยถ่ายรูป
อีดอกอัดวิดีโอ
อะไรจะลงยูทูบ
นั่นแหละ ใช่มึงยังรู้เลยอ่ะ
เสร็จเสร็จ เอายอดวิวเว้ยยอดวิว
ถ่ายตอนนี้ไม่น่าดูเหรอเงียบเลย
รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ
เฮ้ย แต่ถ่ายพวกนี้ไปก็คงไม่มีใครดู